สวัสดีค่ะ พอดีได้รับคำถามจากนักเรียนในคอร์สเรียนซ่อมเสื้อผ้าที่เป็นคอร์สเก่านะคะว่าคอร์สเรียนใหม่ที่อันเปิดสอนนะคะมีความแตกต่างกันยังไง แล้วก็เนื้อหา ในคอร์สเรียนค่ะมีการอัปเดตเรื่อยๆไหมเดี๋ยวอันจะมาตอบคำถามอยู่ 2คำถามนี้นะคะคำถามแรกค่ะก็คือมีความแตกต่างกันไหมถ้าหากว่าเป็นเนื้อหาหลักสูตรนะคะก็คือจะเหมือนกันเลยอันจะเริ่มต้นสอนตั้งแต่พื้นฐานค่ะตัดขาตัดต่อขาเปลี่ยนซิปเปลี่ยนยางแก้ทรงนะคะในแบบต่างๆก็คือจะมีเสื้อกางเกงกระโปรงชุดเดรสนะคะอันก็จะสอนนะคะตามแบบเดียวกันเลย แต่สิ่งที่แตกต่างค่ะก็คือจะเป็นมุมมองภาพที่มันชัดเจนมากยิ่งขึ้น ต้องบอกกันว่าคอร์สใหม่อะค่ะคือจะมีคนถ่ายให้อันนะคะฉะนั้นนะมุมมองภาพก็จะมีการซูมเข้าซูมออกนะคะ ภาพก็คือจะชัดเจนมากกว่าเดิมค่ะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญค่ะอีกอย่างหนึ่งคือคอร์สใหม่เนี้ยอันนะคะให้นักเรียนน่ะลงมือทำนะคะ และอันก็สอนนะคะ มันก็จะเปรียบเหมือนกับเราค่ะได้เรียนในห้องเรียนไปด้วยกันเลยนะคะ ถ้าเกิดว่านักเรียนค่ะทำตรงไหนไม่ถูกต้องนะคะ อันก็จะชี้จุดตรงนั้นเลย นักเรียนก็จะทำถูกต้อง ก็จะเหมือนกับเราค่ะได้มาทำไปพร้อมๆกันนี้แหละค่ะ อันนี้นะคะก็คือเป็นสิ่งที่แตกต่างกันออกมาเนาะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างค่ะก็คืออันก็จะมีการพัฒนานะคะหลักสูตรที่ จากของเดิมนั่นแหละ แต่เพียงแต่จะมาปรับให้มันง่ายขึ้นค่ะสำหรับมือใหม่นะคะ เพราะว่าตอนที่อันสอนในห้องเรียนนะอันจะรับรู้เลยเนาะว่าบางอย่างที่นักเรียนติดอะค่ะอันก็จะเอามาปรับเอามาเปลี่ยนนะคะ เพื่อให้เนื้อหานะคะดูง่ายมากขึ้นนะคะ แล้วก็ นักเรียนที่เคยทำแล้วก็ติดตรงไหนค่ะ อันก็จะมาปรับในคอร์สใหม่นะคะ ที่อันนะคะได้เปิดสอนล่าสุดไปนะคะ แล้วก็เนื้อหา ในหลักสูตรนะคะมีการอัปเดตเรื่อยๆไหมอันนี้ก็เป็นอีกคำถามหนึ่งนะคะ เนื้อหาในหลักสูตรค่ะไม่มีการอัปเดตค่ะ คืออันจะอัปไปแค่ครั้งเดียวนะคะ นักเรียนก็คือดูผ่านวิดีโอ แต่ว่าอันค่ะจะอัปเดตกับนักเรียนเป็นรายบุคคลค่ะ อย่างเช่น ในตอนที่เขามาดูวิดีโอใช่ไหมคะเขาทำตาม ในคอร์สเลยวิธีการสูตรในการทำสูตรในการแก้ค่ะ ก็ให้เขาเนี่ยทำตามนี้ แต่เมื่อไหร่ค่ะที่เขาเจองานจริง อย่างเช่นเป็นงานของลูกค้าที่โครงสร้าง pattern อาจจะมีความแตกต่างกันออกไป ตรงนี้ละค่ะจะเป็นการอัปเดตกับนักเรียน อันก็จะนักเรียนก็จะสอบถามเข้ามานะคะ อันก็จะแนะนำวิธีการแก้ไขค่ะ ว่าจะต้องวิธีการแก้ไขเป็นแบบนี้แบบนี้ อันก็คือจะชี้ทางให้ค่ะว่าจะต้องทำแบบนี้แบบนี้ อันนี้แหละค่ะเป็นการอัปเดตกับนักเรียนเป็นรายบุคคลนะคะ ต้องบอกก่อนว่า เนื้อหาที่อันสอนค่ะคืออันจะสอนโครงสร้างหลักทั้งหมดนะคะซึ่งมันเอาไปปรับใช้กับเสื้อผ้าหลากหลายรูปแบบได้ แต่เพียงแต่ว่านักเรียนที่เพิ่งจะเริ่มต้นรับงานนะคะเราจะมีความสับสนว่าเอ๊ะเราจะ เอาไปปรับใช้อะไรยังไงอะค่ะซึ่งในตอนแรกๆอันนะคะจะช่วยชี้แนะให้ อันนี้แหละค่ะเป็นการอัปเดตกับนักเรียนโดยตรงนะคะ ตรงไหนทำไม่ได้ติดอะไรค่ะนักเรียนที่เจอโจทย์ในแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน ก็จะได้รับคำตอบนะคะ ได้รับคำชี้แนะจากอันไป อันนี้แหละค่ะคือการอัปเดตนะคะสำหรับเนื้อหาค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับใครที่สนใจคอร์สเรียนซ่อมเสื้อผ้าออนไลน์นะคะ ก็ติดต่อใต้คลิปนี้ได้นะ อยู่ที่ไหนค่ะก็สามารถเรียนได้เพราะว่าทุกวันนี้ค่ะ คือถ้าเกิดเดินทางมาเรียนใช่ไหมคะมันก็จะมีค่าใช้จ่ายเนาะซึ่งเราค่ะเรียนอยู่ที่บ้านได้ และที่สำคัญค่ะอันจะอยู่เป็นที่ปรึกษาไปให้ตลอดเลยติดอะไรนะคะ ก็ทักมาหาอันโดยตรงได้เลยค่ะ ใครที่สนใจก็ติดต่อใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ